ครับ อันนี้คลิปที่2ของวันนี้นะครับ วันที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 คลิปที่แล้ว <laughs> พูดผิดนะครับ 2565 <laughs> ขนาดปียังจำผิดเลยครับ ตอนนี้สมอง นะครับ ให้ดูหน่อยก็คือว่าความเปลี่ยนแปลงที่ นะครับ ให้ดูวิวทิวทัศน์หน่อยนะครับ อันนี้เวลาประมาณ บ่ายเกือบบ่ายสามนะครับ แดดจัด แต่โอเค เหลือเรื่องน้ำอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้คือเรื่องระดับน้ำในบ่อของเรานะทำยังไงดี อันนั้นไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องถ่านนิดนึงนะครับ ผมอัปเดตเรื่องถ่านเมื่อเช้าเรื่องการสร้างโครงสร้างยังไง ครับ ทีนี้สรุปได้แล้วนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ว่าเรื่องโครงสร้างนะ ที่ว่าบอกว่า ถ้าเดี๋ยวลองเตาเล็กเลยนะครับแต่พอดีมันมาได้เปิดพร้อมกันเลยนะครับ ทั้งเตาใหญ่ อันนี้เส้นผ่าศูนย์กลาง2เมตร40เซนนะครับ ความลึก จากผิวดินเนี่ยอยู่ที่60เซน อันนี้ขึ้นไปนี่ไม่ได้วัดนะครับทำโดมขึ้นไปเนี่ย ประมาณ เมตร 20ได้มั้งนะครับ ปริมาตรเดี๋ยวผมคำนวณให้ดูนะครับ ใส่ไม้ประมาณ2ตันกว่าๆถ้าใส่เต็มนะ แต่ส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยเต็มนะครับ โอเคถ่านก็โอเค แต่คือปัญหาคือ มันติดมันยัง มันปิดไฟปิดเตาแล้วมันไม่ดับนะครับ ผมก็เลยผ่านมา2วันแล้ว คือมันยัง ค่อนข้างร้อนนะผมรู้แล้วว่ามันรั่วเราดีกว่าหา ทางแก้ก็คือ ทำยังไง เอาถ่านขายนะครับ ดีกว่านะครับ ดีกว่าปล่อยหาทางหาปล่องมันอะไรมันเรื่อยๆ เอาน้ำลดก็แล้วอะไรแล้ว มันไม่อุณหภูมิมันลดลงจริง แต่ว่ามันช้า ทีนี้อย่างที่ผม เอาเรื่องคลิปนี้ก่อนนะครับ ที่บอกว่า ให้เทสเตาเล็กเลยนะครับ อันนี้เส้นผ่าศูนย์กลาง1เมตร1เมตร10เซนนะครับ โดมขึ้นมานี่ประมาณสัก ถึง50เซนเปล่าเริ่มร้อนแล้ว ก็คือยังติดอยู่นะ จะที่บอกว่าเรื่องโฟออกซิเจนนะครับ อัตราการไหลของอากาศที่เข้าไปเนี่ย ไม่ได้มีผลอะไรเกี่ยวกับขี้เถ้าเลย ไม่ใช่ว่าไม่มีขี้เถ้านะ มีแต่ว่ามัน เรื่องคือฟืนขนาดเล็กนะครับ ที่รองด้านล่างเนี่ยเราให้ถ่านให้เตามันติดไฟเนี่ยนั่นตรงนั้นแหละที่จะเป็นขี้เถ้านะครับ แต่ถ้าเป็นฟืนใหญ่เนี่ยดูเลยนะครับถ้าเทียบอย่างนี้เทียบกับฝ่ามือผมก็ได้เนี่ย ไม้ขนาดนี้โอเคเนี่ยสุกหมดนะครับ แล้วเห็นสีไหมครับเนี่ยที่ผมบอกว่าให้สังเกตจากสี เพราะว่าเราไม่มีตัววัดอะไรนะครับไม่มีตัววัดเทมวัดอะไรสักอย่างวัดอุณหภูมิ เราก็ให้สังเกตจากสีของไม้นะครับ มันจะเป็นสีรุ้งๆนะฮะอันนี้คือความร้อนสูง แต่ผมไม่รู้นะว่าถึง1,000 องศาหรือเปล่า แต่ในทางทฤษฎีเนี่ยผมไปดูคลิปหลายๆคนเนี่ย ที่เขาใช้ โอห์มมิเตอร์วัดนะครับ เพื่อหาความบริสุทธิ์ของถ่านว่างั้นเถอะถ้าถ่าน 100% เนี่ยถ้าคาร์บอน 100% เนี่ยคือมันนำไฟฟ้านะครับโอห์มมันจะเป็นศูนย์ นะครับถ้าค่าความร้อนเนี่ยคือมีอาจารย์คนหนึ่งแกกำหนดไว้ว่า เพราะว่าแกทำถ่านขาวส่งต่างประเทศนะครับเขาก็ต้องมีมาตรฐาน QC ของเขา เขาบอกว่าถ้าเกิน 1000K เนี่ยมันเป็นถ่านที่มาปิ้งย่างหรือมาทำอุปโภคบริโภคอะไรเนี่ยมันอันตรายนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมไปวัดแล้วเนี่ยของผมนี่ต่ำกว่า 1000นะครับ ล่าสุดก็คือเอาไม้ของไม้ยางพาราหรือจำไม่ได้นะมีคลิปหนึ่งนะครับผมไปวัดเรียบร้อย ทีนี้เรามาเข้าเรื่องเรานะครับ ที่บอกว่าโฟอากาศเข้าเยอะ แล้วทำให้มันไหม้ มันไหม้แล้วเป็นขี้เถ้าเยอะ อันนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะที่เห็นขี้เถ้านี่คือเรื่องคือผมปิดมันไม่สนิทปิดมา2 วันแล้วเนี่ย ทฤษฎีตรงนี้ผมค้นเองนะ เรียกว่าสมมุติฐานก็ได้เอา <laughs> ทฤษฎีนี้มันต้องมีการรับรองเนาะโอเค เรื่องสมมุติฐานก็ได้ผม ตั้งสมมุติฐานว่า มันพอดีมันติดยังติดอยู่นะครับผมต้องดับมัน เพราะเราต้องใช้ ต้องเอาถ่านเงี้ย ให้เป็นขี้เถ้าเยอะเราก็ไม่ได้อะไรเสียผลประโยชน์นะ คือเรื่องคือ อยู่ที่การปิดเท่านั้นนะครับโฟออกซิเจนที่เข้าไปเนี่ยคือช่วยในการทำให้มันเป็นถ่านเร็วแล้วก็อุณหภูมิสูงนะครับ เพราะว่าผมสังเกตจากต่างประเทศเนี่ยที่เขาเป็นโรงงานเนี่ยเขาเอาถ่านแดงๆเนี่ยออกมาปิดข้างนอกเลย นั่นแหละ เขาก็ จะลดเรื่องการร้อนเรื่องพวกนี้ละเรื่องขี้เถ้าเรื่องอะไรเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ย นะครับถ้าต่อไปข้างหน้าเนี่ยคือเตาดินเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำแบบ มีที่มองไว้นะครับเนี่ยเอากระจกกันไฟก็ได้เนี่ยทำปล่องไว้มองก็ได้นะครับ เวลาที่มีทุนนะ แล้วก็มีตัววัดเทมสักตัวหนึ่งนะครับจะได้รู้ว่าถึงตรงไหนแล้วอะไรแล้วนะครับ ไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวไม่เป็นไรผมเก็บข้อมูลนะครับ เดี๋ยวผมทำ มันต้องใช้เวลานะครับเพราะว่าเราไม่มีมิเตอร์ไม่มีอะไรสักอย่างนะครับ ถามว่าทำไมไม่ซื้อเอา <laughs> นะมีเรื่องเดียวถ้าซื้อไม่ได้ก็คือเรื่องอะไรนะ นะครับก็เราก็ต้องใช้อย่างนี้แหละ มาตรวัดจากตัวเรานี่แหละ เพื่อทำยังไงให้มันได้ถ่านที่มีคุณภาพ นะครับผมไม่ได้ว่าให้ต่ำกว่า1,000 โอห์มอย่างนี้นะครับ เราทำไงก็ได้ยิ่งทำให้มันต่ำเท่าไหร่ยิ่งดี ข้อเสียของการทำให้มันร้อนเยอะไปเนี่ยมีคลิปหนึ่งผมนำเสนอไปแล้วนะครับ มันก็จะเป็นรูปร่างของถ่านนั่นแหละนะ แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยต่ำกว่า1,000 โอห์มเนี่ยผมเคยทำเนี่ยในเตานี้แหละผมเอาไปวัดเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ โอ้ยติดไฟเร็วจังเลย นะครับ เรื่องคือเนี่ยเวลา ดับเตาเนี่ยครับ พยายามแล้วก็เอามันออกมาจากเตานะครับ แล้วก็เอามาทิ้งไว้เงี้ยมันจะดีกว่าที่เราเอาน้ำสาดเข้าไปอย่างนั้นนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้สัมผัสกับพื้นที่ที่มันเป็นเปลวถ่านนะเปลวไฟ เรื่องคือทำยังไงก็ได้ครับ ให้เราหยุด ปิดออกซิเจนไม่ให้เข้าเลยพอเป็นถ่านนั่นแหละแค่นั้นแหละ นะใครมีไอเดียมีอะไรแล้วแต่ทำ ดีที่สุดผมเคยทำได้ตอนนี้ แต่ผมก็ยังหาอยู่ว่าบางทีปิดได้ บางทีปิดไม่ได้ นี่แหละ ปัญหาของเทคโนโลยีที่เราไม่สามารถ control ได้ก็คือเรื่องคือสารพัดนะครับเนี่ยอุปกรณ์ แต่เราก็ยังมีทรัพยากรมีดินมีน้ำมีอะไรเงี้ยก็คิดในทางที่ดีไว้ทรัพยากรเรายังมีอยู่เราก็เอาทรัพยากรตรงเนี้ย มาช่วยอะไรเราได้มั่งนะครับ แต่ถ้าถามว่าถ้าก่ออิฐมอน อิฐทนไฟทำเป็นเตาเลยดีไหมอะไรไหมโอ้โหดีครับ แต่ทีนี้คุณลงทุนนะครับ มันลงทุนสูง สูงสำหรับการเผาถ่านว่างั้นเถอะนะ แต่ถ้าในกรณีถ้าคุณมีเขาเรียกอะไร cap เยอะๆนะครับ capacity ก็คือเดี๋ยวมันติดแต่ภาษาอังกฤษเนาะ มีจำนวนเยอะสมมติว่าคุณส่งถ่าน ไปต่างประเทศเดือนละ 3-4 พันตันอย่างเงี้ยผมไม่เถียงนะครับ คุณลงทุนได้นะครับ มันต้องมีจำนวนขนาดนั้นนะแต่ถ้าเกิดเราขายเนี่ยถ่านตามบ้านตามอะไรเนี่ยเดือนหนึ่ง ไม่เกิน10 ตัน 5 ตันเงี้ย ก็ต้องไล่ไปเป็น step step นะครับ พัฒนากันไป นะครับ แต่ถามว่าเตาดินเนี่ยโอเคไหมก็โอเคนะครับ จากที่ผมไม่เคยรู้เรื่องเตาดินเลยนะครับ เนี่ยผ่านมากี่เดือนละ 2-3 เดือนนะก็ให้อะไรผมเยอะนะครับ แล้วก็ขอบคุณเตาซูเปอร์ซันนะครับ ที่ให้ผมเริ่ม ศึกษาเรื่องการเผาถ่าน โอเค ยาวเกินแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ